จะเปลี่ยนยี่ห้อยาคุมกำเนิดเลยได้ไหมนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องวิธีการเปลี่ยนยี่ห้อยาคุมกำเนิดนะคะ หลายๆคนเนี้ยทานยาคุมกำเนิดไปสักพักหนึ่งอาจจะอยากเปลี่ยนยี่ห้อไปลองใช้ยี่ห้ออื่นนะคะ หรือว่าบางคนเนี้ยทานแล้วเกิดอาการข้างเคียงนะคะคลื่นไส้อาเจียนนะคะ ปกติจะต้องรอให้ร่างกายปรับตัวกับฮอร์โมนที่ได้รับเข้าไปนะประมาณ 2-3 เดือนนะคะ แต่ในบางคนเนี้ยเป็นปวดหัวมากจริงๆนะคะ รอไม่ได้นะคะ จะเปลี่ยนยี่ห้อยาคุมกำเนิดเลยได้ไหมนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาติดตามกันเลยค่ะ สำหรับวิธีการเปลี่ยนยี่ห้อยาคุมกำเนิดนะคะ ก็สามารถทำได้ 2 วิธีการด้วยกันนะคะ วิธีแรกก็คือเราสามารถเปลี่ยนยี่ห้อยาคุมกำเนิดได้เลยนะคะ โดยเริ่มแผงใหม่ต่อจากแผงเก่าที่เราทานต่อไม่ไหวแล้วเนี่ย เหมือนเราหยุดไปวันที่ 5 นะคะ วันที่ 6 เราก็ต่อแผงใหม่ที่เป็นของยี่ห้อใหม่ได้เลยนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่เม็ดแรกนะคะ ทานไปจนครบแผง วิธีนี้ก็อาจจะทำให้ประจำเดือนเราเลื่อนไปยาวขึ้นนะคะสำหรับเดือนที่มีการเปลี่ยนยี่ห้อใหม่นี้เนาะ แล้วในบางคนนะคะ ในช่วงที่เปลี่ยนยี่ห้อเนี่ยไปทานแผงใหม่นะคะ อาจจะมีอาการเลือดออกกระปิดกระปอยนะคะ ก็เป็นเรื่องปกตินะคะ ไม่ต้องตกใจไปนะ และในช่วงเปลี่ยนยาคุมกำเนิดนะคะ ใน 7 วันแรกเนี้ยเราให้ ใช้วิธีอื่นคุมกำเนิดร่วมด้วยนะคะ เช่นอาจจะใช้ถุงยางอนามัยด้วยนะคะ เพื่อให้แน่ใจว่าประสิทธิภาพของยาคุมเนี้ยดีที่สุดนะคะ ส่วนวิธีการที่2นะคะ ก็คือ เหมือนเราทานไปจนครบแผงแล้วนะคะ จนถึงรอบที่เราจะต้องขึ้นแผงใหม่เนี่ย เราก็ซื้อยี่ห้อใหม่มาใช้ต่อได้เลยนะ โดยก็เหมือนกันนะคะ ในช่วง 7 วันแรกของวันที่เราเปลี่ยนยี่ห้อของยาคุมเนี่ย เราก็อาจจะต้องคุมกำเนิดอย่างอื่นร่วมด้วยนั่นเองค่ะ สำหรับการเปลี่ยนยี่ห้อยาคุมกำเนิดนะคะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครมีคำถามสงสัยตรงไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วย วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ